กองทัพไทยขอเชิญชมสารคดีพิเศษชุด ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล เนื่องในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ในวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในวันนี้เสนอตอน ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ค่ะ
ต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เป็นช่วงเวลาที่ชาติตะวันตก เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลการล่าอาณานิคม เข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระองค์ทรงตระหนักถึงภัยอันตรายในอนาคต และมีพระราชดำริว่าถึงเวลาแล้วที่ไทยจะต้องศึกษาตามแบบชาติตะวันตก เช่นเดียวกับกิจการทหารที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงจากแบบโบราณให้เป็นสากล มีการฝึกทหารแบบใหม่กับครูฝึกจากต่างประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ ทรงสืบทอดพระบรมราโชบายด้านการทหารต่อจากสมเด็จพระราชบิดา ทรงริเริ่มจัดตั้งกองทหารมหาดเล็กขึ้นครั้งแรกเรียกว่าทหารมหาดเล็กไล่กา โดยคัดเลือกบุตรหลานของข้าราชการฝ่ายในที่ยังเยาว์วัยมาทดลองฝึกหัดเป็นทหาร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเป็นกองทหารรักษาพระองค์ในเวลาต่อมา ในช่วงต้นรัชกาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาสุรศักดิ์มนตรี คัดเลือกบุตรหลานของเหล่าข้าราชการทหารมหาดเล็กมาฝึกวิชาการทหารเพิ่มขึ้น และจัดตั้งเป็นกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ทำหน้าที่ทหารรักษาพระองค์อย่างใกล้ชิด และตามเสด็จเมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินประพาสไปในที่ต่างๆ จึงทรงสถาปนาขึ้นเป็นกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระราชอิสริยยศนายพันเอก เป็นผู้บังคับการกรมด้วยพระองค์เอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ พระราชทานนามกรมใหม่ว่า กรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งคำว่าราชวัลลภมีความหมายถึงผู้เป็นที่รักสนิทคุ้นเคยของพระราชา แสดงถึงความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นหน่วยทหารสำหรับรักษาพระองค์อย่างใกล้ชิด ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จนรุ่งเรือง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดตั้งกองทหารเพิ่มขึ้น แม้ในภายหลังจะทรงปรับปรุงการจัดอัตรากำลังพล ตั้งกรมต่างๆขึ้นมาใหม่ และแต่งตั้งผู้บังคับการกรม เว้นแต่กรมทหารมหาดเล็กนี้ที่ยังทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรม และในเวลาต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมนี้ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามกรมใหม่ว่า กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงประจำกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์เรียกว่ามาร์ชราชวัลลภ ในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ มาสังกัดในหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งเป็นส่วนราชการในพระองค์ที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการและมีรองผู้บัญชาการคือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงนับว่าทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เป็นหน่วยทหารที่มีเกียรติศักดิ์อย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่ถวายพระเกียรติถวายความปลอดภัยและดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งราชวงศ์จักรีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน